สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดรับแจ้งความออนไลน์ ประเด็นการหลอกขายทองรูปพรรณและ THE iCON GROUP ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตในประเด็นที่กำลังเป็นกระแสในประเทศไทยตอนนี้นะครับ โดยมีประเด็นของการหลอกลวงขายทองรูปพรรณจากนางสาวกรกนกและนายการพล และกรณีการขายตรงของบริษัท THE iCON GROUP ที่ผู้เสียหายนะครับมองว่ามีการสร้างความน่าเชื่อถืออย่างเป็นขั้นตอน และเป็นกระบวนการมาตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิด 3 ช่องทางในการรับแจ้งความอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยคาดว่ามีผู้ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันนะครับประเด็นนี้ก็ยังไม่มีการสรุปผล และหากใครคิดว่าตัวเองนะครับเป็นผู้เสียหาย สามารถเดินทางเข้ามาแจ้งความด้วยตัวเองได้ที่ศูนย์รับร้องเรียนบก.ปคภ.ชั้น 2 อาคารประชาอารักษ์ตึกกองปราบ ซึ่งเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่วันนี้ถึง 17 ตุลาคม หรือแจ้งความที่สถานีตำรวจที่ใดก็ได้ โดยพนักงานสอบสวนจะทำการสอบปากคำและรวบรวมความเสียหาย เพื่อส่งไปยังบก.ปคภ.เพื่อดำเนินการต่อไป รวมถึงช่องทางออนไลน์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ที่ description และคอมเมนต์ปักหมุด และเมื่อลงทะเบียนแจ้งความออนไลน์แล้วนะครับ จะมีพนักงานสอบสวนมาสอบปากคำและส่งเอกสารมายังบก.ปคภ.เพื่อดำเนินการต่อไป ซึ่งหน่วยของตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB นะครับ ไม่มีการรับแจ้งความหรือว่าคืนเงินผู้เสียหาย ผ่านทางเพจ Facebook หรือบัญชีโซเชียลมีเดียใดๆทั้งสิ้น หากพบเจอการแอบอ้างลักษณะดังกล่าวนะครับ ถือว่าเป็นมิจฉาชีพ ซึ่งหากมีผู้สงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรไปที่สายด่วน 1599 ได้เลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ทำการแจ้งความออนไลน์นะครับ เมื่อเข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว ก็สามารถกดเข้าไปแจ้งความเฉพาะคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบนะครับ หากใครยังไม่เคยแจ้งความก็ให้ลงทะเบียนก่อน ซึ่งหลังจากลงทะเบียนและยืนยันรหัส OTP แล้ว ก็สามารถแจ้งความออนไลน์ได้เลยครับ ซึ่งนอกจากเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะมีในส่วนของการรับแจ้งความออนไลน์แล้วนะครับ ยังมีในเรื่องของการตรวจสอบบัญชีธนาคาร เบอร์โทรของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าเว็บไซต์ปลอม ให้เราตรวจสอบก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพด้วย ซึ่งทุกคนนะครับสามารถคลิกเข้าไปได้ที่เช็คก่อน เพื่อตรวจสอบสิ่งต่างๆนะครับ ที่เรารู้สึกว่ามีความน่าสงสัย หรือในหมวดหมู่ของฉลาดก่อนโอนนะครับ ที่มีการเปิดให้ตรวจสอบบัญชี ว่าบัญชีที่เราจะโอนเงินไปนั้นมีความน่าสงสัยหรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH Thailand.